King of the road.
สวัสดีค่ะ วันนี้โกดังแปะอ๊อดมา test MARUYAMA เป็นรถกระเช้านะคะ สูง สามจุดห้า เมตร ทำเสร็จใหม่ๆ ตัวนี้แผ่นยางสวยๆเลยค่ะ ทำสีเรียบร้อย เดี๋ยวลองเอาไปที่โล่งๆ ลองกัน น้องด้านบนน้ำหนักประมาณร้อยโลนะคะ อ่า มาลองดูความสูง
เดี๋ยวครับก็ออก ชอบเนี่ย
เวลา เอียงซ้ายเอียงขวา จะแขนจะกางตามนะคะ balance น้ำหนัก ความสูงหลังคาโกดังสูงประมาณสี่เมตร เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ค่ะ มาดูฝั่งนี้ สังเกตตัวกลางด้านข้างนะคะ กันโครง มาดูด้านหน้า สูงประมาณนี้ สุดยัง สุดยัง อ่า ไปได้อีกแต่ว่ามันติดนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ลงมากลางๆ เดี๋ยวลองซ้ายขวาตรงกลางหน่อย ซ้ายขวา อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วซ้ายขวา ที่ด้านหน้าค่ะ จะประมาณนี้
สองสองตัวนี้ เอาไว้เวลาจะเลี้ยวแต่ไม่อยากกลางเวลาที่แคบ
อ๋อ เวลาพื้นที่แคบ ถ้าช่างแจ้งว่ามันจะมีเหมือนเหมือน มือกำเบรกอยู่ซ้ายขวาด้านบน เวลาที่ไม่อยากกางห่างในส่วนของตัว balance นะคะ อยู่ในที่แคบก็บีบไว้ สังเกตมือน้องจะบีบไว้ มันก็จะไม่กางออก ค่ะ ประมาณนี้ โอเค ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศา น้ำหนักข้างบนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม มาดูวิธีการทำงาน อ่า มีเกียร์ นะคะ มีเกียร์เดินหน้า เกียร์ถอยหลัง
นี่เกียร์เดินหน้าเร็ว
เนี่ย อ่า เกียร์เดินหน้า
อันนี้เกียร์เร็ว
เร็ว เกียร์เดินหน้ามีกี่เกียร์
สองเกียร์
มีสองเกียร์
ถอยหลังเกียร์หนึ่ง
ถอยหลังหนึ่งเกียร์ นี่ค่ะเกียร์
อันนี้หน้าช้า
ใช่ อันนี้หน้าช้า
อันนี้หน้าเร็ว
เสร็จปุ๊บ
นี่
เออ ประมาณนี้ จะชนกันค่ะ แล้วเวลาเดินหน้าก็ดันฝั่งนี้ ฝั่งนี้
อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา และที่เท้ามีไว้ทำอะไร ที่เท้าตรงนี้
ขึ้นลงอ่ะ
ขึ้นลง อ่า ขึ้นลงค่ะ โอเค ประมาณนี้
นี่เดินเหยียบได้
เหยียบ ถ้าไม่ต้องใช้คันเร่งที่มือ ใช้ที่เท้าเหยียบนะคะ
เลี้ยวซ้ายขวา
อ่ะ อันนั้นโยกซ้ายขวา คร่าวๆประมาณนี้ คันเร่ง อ่า ลองดูตัวรอบคันนะคะ ดูรอบคัน นี่เป็นเครื่องยนต์ค่ะ เบาเสียงเครื่องยนต์แล้ว เครื่องยนต์เบนซิน ถ้าสมมุติว่าไม่สตาร์ทกุญแจดึงข้างหลังนี้ได้ ใช่ไหม อ่ะ มีตัวดึงสตาร์ทนะคะ เวลาแบตหมดหรืออะไร ค่ะ คร่าวๆรอบคันประมาณนี้ อ่า โอเค มีเบาะนั่ง น้องนั่งเต็มเบาะแล้ว ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
Trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent. Ain't got no.